นี่เลยครับเพื่อนๆมื้อเย็นซุปมะเขือ ไม่ใช่ซุปหางวัวหรือซุปอะไรทั้งนั้นแหละเป็นซุปมะเขือครับนี่ครับเพื่อนๆทุกอย่างอยู่ในคลิปเลยนะครับทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนี่เลยครับช่ำๆไปเสิร์ฟสวัสดีครับเพื่อนๆมา วันนี้ ตอนเย็นเรามาทำซุปมะเขือกันครับเนี่ยครับมะเขือเปราะอ่อนๆเลยไปต้มเลยครับ ตั้งไฟเลยครับนี่เลย ต้มมะเขือให้สุกให้เปื่อยหัวเชื้อไปหน่อย เนี่ยเลยจะได้นัวๆใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง สุกแล้วเอาขึ้นตอนนี้ นี่เลยครับพริกที่เราแกะแล้วหอมกระเทียมคั่ว วันนี้เป็นซุป คั่วพริกให้เหลืองเลยให้หอมเลย ได้แล้ว หอมแล้วขึ้นเลย ครกเลยครับ คั่วพริกหอมแล้วใส่ครกเลยตำ แหลกแล้ว นี่เลยครับ มะเขือลงไปเลยที่เราต้มไว้ เขย่าเขย่าให้แหลกหน่อย ง่ายๆ เรียบร้อย เด็ดผักชีฝรั่งไป สัก 2-3 ใบพอให้มีกลิ่นหอม ตามธรรมชาติเลยครับชอบรสไหนก็ใส่ไปเลยป้าชู หัวเชื้อ ใส่ไปหน่อย หัวเชื้อใส่ไปหน่อยแค่นี้ไม่ต้องเยอะพอเราต้มน้ำปลาร้าไปแล้ว เดี๋ยวจะเค็ม ใครชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวเอา นี่ง่ายๆครับ เป็นซุปมะเขือแบบบ้านๆเลยครับนี่เลย นี่เลย ชิมหน่อย ขาดนัวก็ปลาชูลงไป เตรียมเสิร์ฟเลย ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ขั้นตอนอะไรก็ไม่ได้ยุ่งยาก ซุปมะเขือนี่เลย เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ก็จะได้แบบนี้ นี่เลยครับ เป็นซุปมะเขือทำง่ายๆไม่ยุ่งยากครับตามคลิปเลยครับ ก็ทุกอย่างไม่ได้ยุ่งยากครับนี่เลยครับ ซุปมะเขือแบบฉ่ำๆครับเพื่อนๆไปลุยกันเลยข้าวเหนียวร้อนๆ